Top 10 Channel พาไปรู้จักกับสายการบินที่หายไป โอเรียนท์ไทยแอร์ไลน์ โอเรียนท์ไทยแอร์ไลน์เป็นอีกหนึ่งสายการบินชื่อดังของไทยในอดีต ที่ใครหลายๆ คนคงเคยได้ใช้บริการ สายการบินเปิดให้บริการเมื่อปีพ.ศ. 2538 เดิมใช้ชื่อว่า Orient Express Air โดยเปิดให้บริการเที่ยวบินเส้นทางภายในประเทศระหว่างภูมิภาค ด้วยเครื่องบินแบบ Boeing 727 จำนวน 2 ลำ บินจากเชียงใหม่ไปยังอุบลราชธานี อุดรธานี ขอนแก่น และอื่นๆ ในปลายปีพ.ศ. 2539 ได้เปลี่ยนชื่อเป็น OrientThaiAirline และได้นำเข้าเครื่องบินแบบ Lockheed L1011 ไทยสตาร์จำนวน 2 ลำ บินจากกรุงเทพมหานครไปเชียงใหม่และภูเก็ต โดยแวะพักที่ท่าอากาศยาน อู่ตะเภาด้วย โดยในอดีต ประเทศไทยยังไม่เปิดเสรีการบิน น่านฟ้าผูกขาด โดยการบินไทย สายการบินโอเรียนท์ไทยแอร์ไลน์จึงจำเป็นต้องงดให้บริการเที่ยวบินเส้นทางภายในประเทศชั่วคราว เนื่องจากไม่สามารถแข่งขันกับการบินไทยได้ และหันไปเปิดให้บริการเที่ยวบินเช่าเหมาลำร่วมกับสายการบินกัมพูเชียแอร์ไลน์ซึ่งเป็นบริษัทในเครือเดียวกัน ต่อมาในปีพ.ศ. 2544 เมื่อประเทศไทยเปิดเสรีการบิน น่านฟ้าไม่มีการผูกขาด สายการบินโอเรียนท์ไทยแอร์ไลน์จึงได้นำเข้าเครื่องบินแบบ Boeing 747 คลาสสิกจำนวน 2 ลำ ในเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2544 ได้เปิดเส้นทางไปยังฮ่องกง และในเดือนเมษายนปีเดียวกัน ได้เปิดเส้นทางไปยังโซลอินชอน ในปีพ.ศ. 2545 ได้นำเข้าเครื่องบินแบบ Boeing 747 Classic และ Lockheed L1011 ไทยสตาร์มาประจำการเพิ่มเติม และได้เปิดเส้นทางเพิ่มเติมไปยังกัวลาลัมเปอร์ โดยแวะพักที่สิงคโปร์ หลังจากนั้นในปีพ.ศ. 2546 จึงได้ก่อตั้งสายการบินวันทูโก ซึ่งเป็นสายการบินราคาประหยัดสายการบินแรกของประเทศไทย ภายใต้การบริหารงานของสายการบินโอเรียนท์ไทยแอร์ไลน์ซึ่งเป็นบริษัทแม่อีกด้วย โอเรียนท์ไทยแอร์ไลน์ได้ยุติการให้บริการเที่ยวบินทั้งหมดอย่างถาวรในปีพ.ศ. 2561 เนื่องจากถูกสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย สั่งพักใบอนุญาตทำการบินแบบไม่มีกำหนด สืบเนื่องมาจากปัญหาด้านภาระหนี้สินที่ค้างจ่ายกับหน่วยงานต่างๆ ซึ่งรวมไปถึงค่าเช่าที่จอดเครื่องบินของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด มหาชน และค่าใช้บริการจราจรทางอากาศของวิทยุการบินแห่งประเทศไทยอีกด้วย สายการบินวันทูโก ซึ่งอยู่ภายใต้การดำเนินงานของโอเรียนท์ไทยแอร์ไลน์ดำเนินการให้บริการในลักษณะสายการบินต้นทุนต่ำ หรือ Low Cost Airline และถือเป็นสายการบินต้นทุนต่ำสายแรกของประเทศไทยอีกด้วย วันทูโกมีฐานการบินหลักที่ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง มีเส้นทางการบินภายในประเทศไทย เช่นเชียงใหม่ เชียงราย ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง ขอนแก่น กระบี่ อุบลราชธานี พิษณุโลก นราธิวาส อุดรธานี และหาดใหญ่ สายการบินวันทูโกเลิกกิจการในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2553 โดยโอนกิจการทั้งหมดกลับไปยังโอเรียนท์ไทยแอร์ไลน์ จากนั้นในปี พ.ศ. 2561 โอเรียนท์ไทยแอร์ไลน์จึงได้หยุดบริการทั้งหมดของสายการบิน และยังไม่มีกำหนดกลับมาเปิดให้บริการแต่อย่างใด สายการบินโอเรียนท์ไทยแอร์ไลน์ก่อตั้งโดยนายอุดมตันติประสงค์ชัย เขาเกิดเมื่อปี 2498 ที่กรุงเทพ ในครอบครัวทำธุรกิจโรงฟอกหนัง เดินทางไปเรียนที่ไต้หวันตั้งแต่อายุ 13 ปี มีชื่อภาษาจีนว่าเฉินสวยจิน ต่อมาได้ไปเรียนที่โรงเรียนช่างกลเครื่องบินที่ฮ่องกง เมื่ออายุ 17 ปี ได้กลับเมืองไทยและดำเนินธุรกิจส่งออกหนังฟอกไปฮ่องกง พร้อมแปรรูปเศษหนังที่ไม่มีค่า ไขมันไขวัว ขายไปทำสบู่ และส่งออกน้ำมันปาล์มทำสบู่ให้กับไต้หวัน จากนั้นได้ขยายธุรกิจไปในเวียดนาม กัมพูชา และอื่นๆ เริ่มต้นธุรกิจสายการบินด้วยการบริหารสายการบินแคมโบเดียอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์ไลน์ซึ่งเป็นสายการบินแห่งชาติของกัมพูชา ได้รับสัมปทานจากคณะรัฐมนตรีกัมพูชา เมื่อปี 2533 และเริ่มเปิดบินเที่ยวแรกในเดือนพฤษภาคม 2535 เส้นทางระหว่างกรุงเทพพนมเปญ และได้ปิดลงเมื่อปี 2537 หลังจากนั้นได้กลับมาตั้งหลักที่ประเทศไทย โดยนำเครื่องบินจำนวน 3 ลำมาด้วย ระหว่างที่รอใบอนุญาตในปี 2537 นั้น เขาได้รับการติดต่อจากนายวิลเลียมแกตชาเลียน ซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานพลาสติกของฟิลิปปินส์ ให้ร่วมหุ้นทำสายการบินแอร์ฟิลิปปินส์ หลังจากรัฐบาลฟิลิปปินส์เปิดเสรีการบินในปี 2537 ในปี 2538 ก็ได้เริ่มสายการบินโอเรียนท์ไทยแอร์ไลน์ จนกระทั่งปิดตัวลงในปี 2561 ปัจจุบันนายอุดมตันติประสงค์ชัย เสียชีวิตลงแล้ว เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา อุบัติเหตุครั้งร้ายแรงของสายการบิน ต้องย้อนกลับไปในวันที่ 16 กันยายน 2550 สายการบินวันทูโก เที่ยวบินที่ OG 269 ทำการบินด้วยเครื่องบินแมคโดนัลล์ดักลาส MD-82 เดินทางออกจากสนามบินดอนเมือง ไปยังสนามบินนานาชาติภูเก็ต มีกัปตันชาวอินโดนีเซีย อดีตนักบินกองทัพอากาศ มีประสบการณ์ชั่วโมงบินถึง 16,752 ชั่วโมง และนักบินที่ 2 ชาวไทย พร้อมด้วยผู้โดยสารจำนวน 123 คน และลูกเรืออีก 7 คน รวมทั้งสิ้น 130 คน โดยเครื่องบินทะยานจากท่าอากาศยานดอนเมือง ในเวลา 14.30 นาฬิกา โดยใช้เวลาบินไปยังสนามบินนานาชาติภูเก็ตประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง เมื่อเครื่องบินไปถึงภูเก็ต ก็ต้องพบกับสภาพอากาศที่เลวร้าย มีพายุฝนฟ้าคะนองอย่างหนัก มีเมฆฝนปกคลุมเหนือสนามบิน อีกทั้งยังมี wind shear หรือลมแปรปรวน ก่อนเข้าเขตลงจอด 5 ไมล์ทะเล ต่อมาเวลา 15.38 นาฬิกา นักบินได้รับแจ้งเรื่องทิศทาง และความเร็วลมจากหอควบคุมอยู่เป็นระยะ โดยความแรงลมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จาก 15 นอต เป็น 40 นอต จากทางทิศ 240 องศา ในที่สุดก็ถึงจุดที่นักบินต้องตัดสินใจว่าจะทำการลงจอดหรือไม่ ซึ่งกัปตันของ OG 269 ก็ได้ตัดสินใจนำเครื่องลงจอด เวลา 15.39 นาฬิกาเมื่อตัดสินใจนำเครื่องลงจอด นักบินได้ทำตามขั้นตอนการลงจอดครบสมบูรณ์ แต่ก่อนที่เครื่องจะแตะพื้นพบว่าความสูงกับความเร็วไม่เหมาะสม นักบินผู้ช่วยตัดสินใจเชิดหัวขึ้น เพื่อทำการบินวนอีกครั้ง และแจ้งให้กัปตันเป็นคนควบคุมเครื่องบินแทน และทำการเก็บล้อกางแฟลปสำหรับบินขึ้น แต่ไม่ได้เร่งเครื่องยนต์สุดกำลังสำหรับทำการ take off หรือ go around ทำให้เครื่องบินสูญเสียแรงยกจากกำลังเครื่องยนต์ไม่เพียงพอ เครื่องจึงดิ่งลงสู่พื้นรันเวย์และลื่นไถลออกนอกรันเวย์ไปไกลกว่า 200 เมตร จนกระทั่งพุ่งเข้าชนแนวกำแพงดินข้างรันเวย์ ตัวเครื่องหักเป็นสองส่วน และมีไฟลุกท่วมในบางจุดของตัวเครื่อง หลังเกิดเหตุการณ์ ทีมกู้ภัยได้รีบรุดเข้าช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน กระบวนการกู้ภัยรวมทั้งการเก็บกู้ซาก และขนย้ายดำเนินไปจนกระทั่งเที่ยงวันของอีกวัน มีรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทั้งหมด 89 คน และต่อมามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส1รายเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา ทำให้มียอดผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 90 คน จากผู้โดยสารทั้งหมด 123 คน ลูกเรือ 7 คน 2 ใน 3 เป็นชาวต่างชาติ ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ อิสราเอล ฝรั่งเศส โดยมีชาวไทย 33 คน จากการสอบสวนของสำนักงานการบินพลเรือนของไทย สรุปว่าเครื่องบินตกเพราะความผิดพลาดของนักบินและนักบินผู้ช่วย ซึ่งพยายามนำเครื่องลงจอดท่ามกลางสภาพอากาศเลวร้าย และพบว่านักบินทำงานเกินชั่วโมงที่กำหนดต่อสัปดาห์ ทำให้มีความเครียดสะสม เหนื่อยล้า พักผ่อนไม่เพียงพอ นอกจากนี้วันทูโกยังยื่นเอกสารเท็จของนักบิน และชั่วโมงการบินของนักบินต่ำกว่าความจริง ต่อมาในวันที่ 4 กันยายน 2562 ศาลฝรั่งเศสมีคำตัดสินว่า นายอุดม ตันติประสงค์ชัย มีความผิดฐานฆ่าผู้อื่น โดยเจตนา ให้ลงโทษจำคุกเป็นเวลา 4 ปี และปรับเป็นเงิน 2,517,000 บาท ผู้พิพากษากล่าวว่า พบหลักฐานข้อผิดพลาดมากมายของสายการบิน และเหตุการณ์นี้เกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์ แต่ผลสอบก็พบเช่นกันว่า นักบินทำงานเกินชั่วโมงบินต่อสัปดาห์ และมีความเครียดสะสมจากความเหนื่อยล้าและพักผ่อนไม่เพียงพอ จึงทำให้การตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินแย่ลงไปด้วย รวมถึงข้อผิดพลาดจากการฝึกอบรม ไปจนถึงการบำรุงรักษาเครื่องบินของสายการบิน และเหตุการณ์อุบัติเหตุในครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สายการบิน OrientThaiAirline และสายการบินวันทูโกต้องปิดตัวลงไปในที่สุด ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของสายการบิน OrientThaiAirline อีกหนึ่งสายการบินชื่อดังของไทยที่ต้องหายไปตามกาลเวลา ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ Subscribe แชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Top 10 Channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ